สวัสดีนะครับน้าอยู่ผมช่างกี้สวนปาล์มนะครับ เทสงานส่งลูกค้าเนาะ จากห่างหายห่างหายกันไปนานนาน ไม่ค่อยมีเวลาโพสต์นะครับเนาะ นี่นะครับนะ โดนครับ เป็นฝ้า ไม่ค่อยมีเวลาโพสต์เท่าไหร่เนาะวันนี้ก็เลย โพสต์สักหน่อย ลองเทสยิงสักหน่อย โอเค เมื่อกี้เรายิงเป้าแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ดูมือดูปืนนะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ชักเจ็ดห้านะครับ ตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้ชักเจ็ดห้านะครับ ทิ้งปลายสี่สิบห้านะ ปีกห้าสิบครับตัวนี้ ปีกห้าสิบน็อตเราจะยึดให้สี่ตัวนะครับน็อตปีกประมาณนี้ ตัวนี้เป็น safe ข้างนะครับ ล็อกบน ไกกระดุมครับ safe ง่ายนะครับนี่ครับปลดง่าย นะครับ โอเคนะงานก็ประมาณนี้ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สนใจก็สั่งจอง สั่งทำกันได้นะครับ งาน ตัวนี้ประดู่ ทั้งลำนะครับ สวยครับลำนี้ลายมันสวยดีเนาะ นี่นะครับ โอเคนะครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่างกี้สวนปาล์มนะครับ ปืนศูนย์ไม้ประดู่ทั้งลำครับ ราคาเป็นกันเองครับผม ถ้าใครอยากทราบราคาก็ทักแชทเข้ามาคุยกันได้นะครับ เราจะไม่ตอบหน้า หน้าที่เราโพสต์เนาะ ผมจะแนะนำอย่างดีเลย แนะนำให้ทักแชทเข้ามานะครับนะ สะดวกในการคุยนะครับเนาะ นี่นะครับ พื้นศูนย์ประมาณนี้ โอเคครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ช่างกี้สวนปานนะครับ สวัสดีครับ